สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ โอ้ย โอ้ย
ไปลูก อันพอดี
หลายหลาย
มาเบิ่งอุ๋งอิ๋งเบิดเลย
มีแต่คำว่าเบิ่งอีหล่าละ
สวยจังเลยเสี่ยนนท์ สวยจังเลย
เอาไปไหม
เดี๋ยวคุณ
ฮะ
นี่เส้นทางอยู่
โอ้ คนละทางเส้นบ่ เอ้ย บ่บอกเนาะ จ้า นั่นถึงมือที่นั่น
เฮ้ย ยูทูบเบอร์หล่อจังเลยเสี่ยบี้
อุตส่าห์แอบมาเนี่ย เออ หลายมุมแม่นบ่
เอาปากกาอีแจมือแล้วมันหันหน้าหนีพอดี
โอ้ เพียงเป้าไหม
ฮะ
โอ้
ไปตัว ตัวนี้แลนนี่ ตัวนี้แลน ถอดแต่งหน้า
พร้อมขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณชุดสวยๆ จากพ่อนนท์แม่บีด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณฝีมือช่างแต่งหน้าจากพี่แองจี้
ขอบคุณค่ะ วันนี้หน้าเปื่อยแห้ง
เอ้ย
ยังไงมันแน่นเหรอ
พี่ยังจีเขาไปดูแล้วครับ หยุดคลิปไว้ ไปดูชุดให้ลูกสาวครับ
ก่อนขึ้นเวที เพราะว่าชุดนี้มันใส่สองชั้น เพราะว่าพอเรามาดูชุดเหลืองแล้วก็แปลงร่าง
มื้อนี้มันสิแปลงร่างกันวะ
แม่น
เอาเป็นกำลังใจกับลูกสาวครับ ที่ชุดเป็นเกลียวมือเมื่อกี้ เป็นแผลเลย
ตัดไหมว่ามันซ้ำหลายวันแล้ว
มันจะได้พลิกแบบ
ใช่
ใส่คอเสร็จจะได้เป็นแบบ
รอลิฟต์ครับตอนนี้ ลิฟต์บ่ทันลงมาครับ
ไปด้วยไหม
ไป
ไปส่งแล้วเจอกันครับ
เขาไม่ได้เอาเนี้ยอาบน้ำมาเลย เสียดายมือพัทยาเนี่ยเอาย้ำมือเว้นแต่ว่ากินแบบกินหอยแครงตัวใหญ่ มีงานอะไรเนี่ยก่อน งานอะไรพี่หมอน
หมอลำไอดอล
หมอลำไอดอล
ไปอัดรายการ
ไม่เป็นไรกินกับพ่อเอกหรอ
ก็กินอยู่กรุงเทพ ไม่นานนะคะ หมอลำไอดอลไม่นาน
เดียวใช่ไหม
นอนตื่นก็เสร็จแล้ว
ฝากครับ ฝากงานพี่น้องครับ ตอนนี้บัตรหน้างานก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ เรื่องซื้อบัตรจองตั๋วได้ทั้งพ่อแม่แฟนเพจแล้วก็
อิหยังอีฟ้าวแท้ แอดมินโยครับพี่น้องครับ โอ้ย ฟ้าวขนาด ผมดูดู เบิ่งครับ โอ้ย กดติ๊ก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  แอดมินโยครับพี่น้องครับ โอ้ย สิได้เบิ่งคลิปแล้วเด้อพี่น้อง ฝากช่องใหญ่นำนี่ แอดมินโยอัพแล้วครับพี่น้องครับ
อ๋อ ร้องเสร็จแล้วก็ต้องลงลิฟต์มาแล้วก็เปลี่ยนชุดนี้เหรอ
เจ็บบ่ล่ะ
แม่ให้อุ๋งอิ๋งกดเอง
ถลอกหน่อยนึง
แม่
เจ็บบ่เจ็บ
แม่กดเอง
ขี้ไคน้อย
ขี้ไคน้อยออก ขี้ไคน้อยหลุด
เขาเรียกว่าขี้ไคน้อย
ขี้ไคน้อยหลุด
มันจังได๋นั่นล่ะ มือมัน
มื้อนี้มันสิแปลงร่างเนาะครับมันใส่สุดสองตัว
เดี๋ยวบอกหลายเรื่องพี่น้อง
โอ้ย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 
บรรยากาศ ภาพเขายัง
เสียงคนยางเนาะ
ว้าว
ไปหาเสียงพ่อเนี่ย ยังมันอยู่หมดเลยแค่จระบีก็ใส่ทุกอันแล้วเนี่ย
ว่าแล้วเนี่ยล็อกนี่แล้ว
เนี่ยพอลงมาแล้ว
มันน่าจะเป็นเสียดสี
พอลงมาแล้วมันก็เงียบเนี่ย
มันน่าจะเสียดสี มันแสลงเสียดสี
เก้าอี้ไหมลูกเก้าอี้ดีกว่าไหมเก้าอี้ข้างหลัง
เอาเก้าอี้ไหมลูก
เก้าอี้ข้างหลัง
เออ
ขึ้นมาได้เก้าอี้ดีกว่า
เอาเก้าอี้เก้าอี้ซะเก้าอี้ซะ
นี่ ชัวร์เลย
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
ขึ้นไปราคาเจดีอยู่ขึ้นมาได้
แอด
มาแล้วมาแล้วแดงเจบายเลยพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว เอาพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
กดติดตาม ฝากกดติดตามกด Subscribe
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติดตามครับพี่น้องครับ เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับลบลิขสิทธิ์ก่อน ยังค่อยว่ากันพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ
มันมีแต่ดนตรีซื่อๆ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ